สวัสดีค่ะทีมงานเกมก้าวหญิงกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะทีมงานจะมาพาทำ quest เอ่อทีมงานได้ทำการเกริ่นไปแล้วใช่ไหมคะว่าใน patch ใหม่ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของ เอ่อ dungeon คีรีราชันซ่อนด้วยใช่ไหมคะซึ่งใครที่จะลงดันนี้ได้นะคะจะต้องมาทำ quest เปิดดันก่อนนะคะ พิกัด quest จะอยู่ที่ซูโจนะคะเอ่อ เจ็ดห้าหกสี่แปดแปดนะคะ เอ็น พี ซี เปาตาทิงตรงนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ อันสุดท้ายนะคะราชันซ่อนผจญภัย คำว่าปราณห้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าผู้เล่นจะต้องมีปราณห้านะคะแต่ว่า quest โลกปราณห้าจะต้องทำการดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็คือมา เอ่อก็คือสามารถมารับ quest ได้เลยนะคะ ชึบฮันแน่อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเรานะ เปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายเสยเลยอะ ข้าไม่เข้าใจศพเย็นเฉียบและอ่านไม่ทัน <laughs> อ่านกันเอาเองแล้วกันเนาะคือความจริง cutscene มันน่าจะมีเสียงมีอะไรหน่อยเนาะ เป็นแบบภาษาจีนก็ได้ อ่านภาษาไทยไม่ยากนะแต่อ่านอ่านชื่อจีนเนี่ยใช้เวลาสักนิดนึงนะ อ่าตัว quest นะต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัว quest เนี่ยอืม เขาเรียกว่ายังไงนะ เอ่อคือเรียกว่าไม่ซับซ้อนนะคะเพราะว่าสามารถเดินตามพิกัดมาได้เรื่อยๆเลยเนาะ อืมอันนี้ บทพื้นที่ต้องห้ามร่องรอยปริศนาซูจีนะคะ จะอยู่ในส่วนของตำนานอลหม่านอันนี้นะคะบทที่หนึ่งบทนำพื้นที่ต้องห้ามนะคะ ราชันซ่อนผจญภัยไปคุย quest กันดีกว่า ทีมงานจะไม่อ่าไม่อ่านละกันนะคะเพราะว่า ไม่ใช่อะไรแต่คลิปมันจะยาวเกินไปนะ เราจะไปแบบน้ำๆเนื้อๆเลยแล้วกันเนาะ อ๋อตอนนี้เราเป็นเจ้าหอหมู่ตึกบัณฑิตนะคะเซียวเปียฉิงชาติกำหนดที่ซับซ้อนชีวิตที่ผกผัน อันนี้ก็คือเป็นประวัติของเขามันกดเลื่อนอ่านไม่อุ้ยโทษค่ะมันกดเลื่อนอ่านไม่ได้งะงะ เอ่อในส่วนของ quest นี้ทีมงานก็แนะนำว่าให้ทำจนจบนะคะอย่าเพิ่งแบบแวะไปนู่นมานี่ quest ไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ โอ้ เสียงเกมเบาไปไหมนะ โอ้ชุดนี้ก็สวย <laughs> มีใครเป็นเหมือนกันไหมแบบว่าเวลาคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วชอบมองชุดอะ <laughs> ถอนหนอนพิษให้นักคุ้มภัย คนนี้คือนักคุ้มภัยเหรอ ถอนยังไงล่ะ อ๋อ อ๋อนี่ไง สนทนากับนักคุ้มภัย ไปตามหาชาวแดนใต้ พิชิตชาวแดนใต้นะก็จะมีในส่วนของการตีมอนนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เฮ้ยโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skin skill ตัวผู้ชายเป็นอย่างนี้ปะเฮ้ยไม่ใช่สิ ตัวผู้ชายก็ไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม โคตรเท่ อันนี้เราจะได้มาในส่วนของ skill พิเศษตรงนี้นะคะ จะไม่ใช่ skill ของตัวเรา งูพิษสะบัดหาง ชื่อมันคุ้นๆมากเลย ท่าเท้าท่องสลาน อุ้ย ใช้ ulti ได้โดยที่ไม่ต้องเก็บโทสะ อ๋อ เราก็จะได้ซีรีส์เซต เอ่อ skill เงาเขียวขจีมาใช้นะคะ อุ้ย โห คิดถึงสมัยแรกๆเลยเนาะ โดนเงาเขียวขจีเตะเป็นว่าเล่น อันไหนคือ skill ตัดการ์ดวะ อยู่ไหนอีกสองตัว อันเมื่อกี้ miss เหรอ เท่อะ โอ้ย ไม่ว่ายังไงพูด skill แบบ skill มือเปล่าอย่างนี้ก็ดูดีเนาะ ชอบอะ อ่ะ ต่อไปเป็นพิชิตผู้อาวุโสหัวตี้นะคะ อันนี้เป็นบอส ระดับบอส เปิดด้วยเงาเขียวขจีก่อนเลย ไม่ต้องเก็บโทสะตัดกาดอันไหนก็ไม่รู้ วันหน้าจะต้องเอาคืนเป็นร้อยเท่า เสียงเย็นช้าด้วยนะ ยินดีต้อนรับทุกเมื่อ บริการทุกระดับประทับใจ อ่ะ เขาทำกันดีกว่า อ๋อ นี่เราได้เล่นเป็นเจ้าสำนักเลยเหรอคะเนี่ย อุตตะ เป็นการสวมบทบาทที่แบบ หญิงสาวชาวบ้าน หญิงชาวบ้าน เข้าคาซีน ปลุกมู่ซูจือ เดี๋ยว เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะไปหลับในดันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะมีคลิปลงดันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคลิปลงดัน เอ่อ ตัวดันเนี่ย แค่เปิดดันก็ยุ่งยากแล้วอะ เพราะว่าการจะเปิดดันได้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด แปด คนเลยนะคะ ถึงจะเปิดดันได้ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย เรามี เจ็ด คนแล้วคนที่แปดกำลังตามมา เดี๋ยวเปิดดันก่อนรอคนที่แปดไม่ได้นะคะ คนที่แปดต้องเข้ามาในตี้แล้วนะคะ แล้วก็ภายใน ห้า นาทีนะคะ ถ้า แปด คนไม่อยู่ในดันนะคะ ดันจะล่มทันที เรียกได้ว่า อื้อหือ บางทีหลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ย ห้า นาที นานอยู่ ไม่จริงนะคะ เพราะว่าอันนี้ลองมากับตัวเองแล้ว ห้า นาทีแม่งแป๊บเดียวเอง ให้เลือกหนึ่งชิ้น จบแล้ววะเนี่ย อัน อันนี้เดี๋ยวทีมงานจะเลือกทุกแบบแล้วกันเนาะ หมายถึงว่ามันจะมีหลาย quest ไง เป็นของรางวัลเซตนี้แหละ เดี๋ยวจะเลือกให้ดูทุกแบบแล้วกัน จะได้เขาเรียกว่าไงกระจายรายได้ฮะ <laughs> แบบเขาเรียกว่าไงกระจายแบบเออหลายคนอาจจะสงสัยว่าห่อนี้เปิดได้อะไรบ้าง ห่อนี้เปิดได้อะไรบ้างอย่างเงี้ย เผื่อที่ว่าจะได้ไปแบบไปเลือก ตอนที่ตัวเองทำ quest จบแล้ว ไม่ถึงแบบ easy มากๆเลยอะ จบจริงใช่ปะ <laughs> ดูก่อน นี่ไงจบแล้วมีแค่สามหัวข้อย่อยๆเอง เอ้ยเออสามหัวข้อย่อย ถุงนี้ อืม ก็จะได้รับตัวซักล้างนะคะ ยาเปลี่ยนเอ็น แล้วก็อะไรเนี่ย ผงผสานประณีตนะคะ บัวหิมะเทียนซาน บัวหิมะด้วยเหรอ นี่ไง บัวหิมะเทียนซาน โอเคค่ะ อันนี้คือทุกคนจะต้องทำ quest นี้ก่อนนะคะ ถึง ถึงจะไปลงดันได้ เอ่อ พอเซิร์ฟเวอร์อัปเดตเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ควรทำอย่างแรกคือการมาทำ quest นี้ให้เสร็จก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่น เอ่อ บอก อุ๊ย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้แล้ว เผอิญวันนั้นเพื่อนเราคึกไง เกิดอยากจะลงดันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราลืมทำ quest อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอรวบรวมคนเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอากดลงไม่ได้ดันล่ม คือพากันล่มหมดนะคะ ใครที่กดเข้าดันช้าก็รอดไป ใครที่กดเข้าดันไปแล้วคือเสียรอบดันในอาทิตย์นั้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แนะนำอย่างใจจริงนะคะ ก็คือเซิร์ฟเปิดให้บริการแล้ว quest นี้คือรีบไปทำซะนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ